ปุญญานิปรโลกัสมิง ปฏิทาโหนติปานินัง บุญย่อม ประดิษฐานรอบุคคลที่ทำบุญไว้อยู่ในปรโลกเบื้องหน้า คนเฮ็ดบุญไว้แล้วมันก็ปรากฏในสวรรค์ดอก ปรากฏวับวับวับขึ้น พระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงธรรมให้ อุบาสกคนหนึ่งชื่อว่านันทิยะอุบาสก อันนี้เมียเพิ่นขี้ถี่นี่ เมียฮ้าย เข้าวัดเมียฮ้าย บิดหูอยู่เรื่อย ไปแต่วัดนั่นละ เมียคู่เลี้ยงมึงบอก <laughs> เมียคู่ไถนาให้มึง <laughs> เมียฮ้ายเพิ่น พอได้ฟังเทศน์พระพุทธเจ้า เมียก็ไม่ได้เข้าวัดสักที ไม่ได้ฟังเทศน์ก็เลยไม่รู้ นะ เลยติเตียนทาน ติเตียนผัว พอถึงวันตายไปนี่ ผัวไปสวรรค์ เมียไปเดือดในนรก แนมเบิ่งขึ้นเห็นมือผัวอยู่เทิงสวรรค์ อยากขึ้นไปอยู่นำก็อยู่บ่ได้ เจ้าของเดือดร้อนอยู่ โอ้ย เสียดาย ตอนเราเป็นมนุษย์ ไม่ได้ทำกองกุศลไว้ ไม่ได้ทำที่พึ่งไว้ คำว่าที่พึ่งนี่ คือบุญนะ ที่พึ่ง นันทิยะอุบาสกพอทำบุญ ก็เลยศรัทธาสร้างกุฏิ เพราะว่าบุญที่มากก็คือทำกุฏิ ก็เลยไม่มีทรัพย์ไม่มีเงินมากพอ ก็เลยไปหาตัดไม้ไผ่มาสับฟาก หาไม้ที่เป็นเสา แล้วก็วางลงในฟาก แล้วก็หา ใบตอง เอามาเป็นฝา เสร็จแล้วก็หาหญ้า มาถัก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 เป็นไผ่หญ้า เป็นหลังคา นะ พื้นสับฟาก ฝาใบตอง หลังคา เป็นหญ้าคา แล้วก็ถวายพระพุทธเจ้า นะ นี่คือศรัทธาของคนทุกข์ยาก นะ ไม่ใช่ศรัทธาของเศรษฐี แต่เขามีศรัทธา ด้วยเต็มเปี่ยม นะ ที่จะสร้าง พระพุทธเจ้าก็เป็นสักขีพยานรับ พอรับปุ๊บ ปรากฏในสวรรค์เลย คนบ่ทันตายเด้ คนในยังอยู่ในโลก สวรรค์ปรากฏขึ้น มีเทวดา มีภพภูมิต่างๆ ที่เป็นสัมภเวสี เขาก็ไม่มีบุญ พวกเฮามาเฮ็ดบุญเนี่ยจะมีภพภูมิที่ไม่เป็นผีที่เขาบ่มีบุญไปเกิด เกิดเป็นคนก็บ่ได้ บ่มีบุญพอ ลงนรกก็บ่มีบาปที่หนักแต่ลงนรก คือคนเฮานี่ เห็นบอกพวกเร่ร่อนขอทาน สิสร้างเฮือนก็บ่มีที่ดินเพิ่นสิสร้างเฮือนบ่มีเงินพอ สิไปอยู่ปราสาทราชวังนำเขาก็บ่มีเงินพอก็เลยเร่ร่อนหาหม่องอยู่หม่องเซา หาสร้างตูบอยู่ นำหมู่ถังขยะนะหมู่ขางขยะหาก็แกะๆมันบ่มีฐานะ อันนี้พวกสัมภเวสีพวกมารออนุโมทนานี่ หลาย เขาก็สาธุด้วยเดี๋ยวนี้ พบที่เรามองไม่เห็นสาธุด้วย พอปรากฏสวรรค์ปุ๊บ เขาเหล่านี้ก็ไปมีส่วนในบุญเหล่านั้นก็ไปปรากฏอยู่ในวิมานนั้น 1,000 เด้ นะพระโมคคัลลาขึ้นไปเห็นวิมานหลังนี้ ทำไมมีแต่เทพธิดาบอกข้าพเจ้าอนุโมทนาบุญกับอนันทิยะอุบาสกเพิ่นทำบุญอยู่ในโลกมนุษย์ น่ายินดีด้วยเพิ่นทำบุญนั่นน่ายินดีด้วยน่าอนุโมทนา ข้าพเจ้าเลยอนุโมทนาสาธุการด้วยเพื่อจะมีส่วน เนี่ยพระเจ้าบุญได้ บุญกิริยาวัตถุ10ประการ บุญได้จากการให้ทาน บุญได้จากการรักษาศีล บุญได้จากการ ภาวนา ภาวนาก็ทำสมาธิ นะหรือบำเพ็ญทางจิต บุญได้จากการ อุทิศบุญเห็นไหม เราทำบุญได้ให้ทานแล้วเราอุทิศบุญ ก็จะปรากฏเป็นหุ้นบุญอีกหุ้นหนึ่ง และบุญได้จากการอนุโมทนาส่วนบุญเห็นคนอื่นทำบุญอุทิศบุญมาก็สาธุ เพิ่นก็ได้บุญจนนี้แหละได้จากการอนุโมทนา ข้าพเจ้า ไม่มีโอกาสได้ทำบุญ จึงไม่มีโอกาสได้ทำบุญให้ทาน ไม่มีโอกาสได้รักษาศีลเพราะไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์ แต่ขออนุโมทนาบุญกับมนุษย์ที่เขาทำจึงได้ส่วนบุญนี้ จึงไม่ได้เกิดมาร่วมวิมานนี้หลังนี้ว่า 1,000 นาง พระโมคคัลลาก็ลงมา โอ้นันทิยะนี่เธอทำบุญไว้นี่ อยู่เมืองสวรรค์นี่มี สวรรค์ของเจ้านี่มีวิมานทาเจ้าอยู่ แต่พวกเฮามีวิมานพร้อมจะไปหรือยังนี่ ฮะ บ่เห็นว่าย่านตาย <laughs> แต่ บางคนมีวิมานอยู่นะแต่ก็ไม่สามารถไปอยู่ในวิมานได้ พอเวลาใกล้ตายเนี่ย ห่วงแล้วบักแดงมาเลยย่าง ห่วงอีแหล่มาบ่ทันมาอยู่ เอ๊ะ แม่นบ่ ญาติพี่น้องข้าน <laughs> หาไป ห่วงเด้ ขี้ดินมองหันมึงอย่าเอาเปรียบอีแดงเด้อมึงไขมันเด้อ <laughs> ห่วงขี้ดินเด้ แม่นบ่ ส่วนใหญ่ พอตายแวบไปเกิดเป็นกระปูอยู่ในหั้นเด้บัดนี้ หลานเห็นโอ้กระปูมากัดไฮ่นานี่ กระปูเพิ่นนึกว่าเพิ่นไปถอนหญ้าให้ ไปถอนต้นเขา ฮะ หลานมาเห็นป๊าดกระปูนี่จับใส่ของไปตำหมุนอายะ อ๋อกระปู <laughs> ฮะ ไปแล้วไปต้มแม่เจ้าของก็มีเด้ <laughs> ไปอ้อยาเจ้าของก็มีเด้ เนี่ยพระเจ้าต้องบอกว่า <laughs> จิตมันห่วงไหนมันไปเกิดนำนั่นเด้ บุญมีอยู่แต่บ่ไปเด้ ไปบ่ได้ มันคาห่วง เนี่ย มันเป็นจั่งซั้น คนเฮาส่วนมากเป็นจั่งซี้เด้ แม่นบ่ ระวังอย่าจะไปห่วงปลาเด้ นี่นิสาได้เกิดเป็นปลาลูกคอกเลย ไปเกิดเป็นปลาลูกคอกอยู่หั่นละ ลอยจังลองจังลองนั่น ลูกเอาหวิงมาสอนเอานั้นได้อ๋อหนึ่งเนี่ย <laughs> นั่นมันเป็นจั่งซั้น ทำบุญไว้กับจิตก็ต้องเกาะบุญนี่ จะไปสวรรค์ได้ มันเป็นอย่างนั้น แต่บุญเป็นที่พึ่งก็จริง แต่ว่าคนเรานี่จะสามารถเอาจิตไปเกาะในที่พึ่งนั้นได้ไหม พระเจ้าถึงบอกว่าคนตายไปเกิดสวรรค์ได้มีน้อย เหมือนเปรียบประดุจเหมือนเขาวัว แต่คนตายไปเกิดเป็นสัตว์ เป็นปลาลูกคอก ไปเกิดเป็นอึ่งอยู่ในไฮ่สวนน่ะ นะ ไปเกิดเป็นกบ อ๊อบ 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 บางเทื่อไปห่วงบ้าน ไปเกิดเป็นจิ้งจก แจ๊ก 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 นะ ไปเกิดเป็นกับแก้ แอะ แอะ อยู่นะ <laughs> ญาติพี่ ห่วย กูคล้องไปขายกันได้ เขามาซื้อกับแก้ กับแก้ มาเด้อกับแก้ เห็นว่าเขาเลาะมาหาย ซื้อกับแก้ ซุมื้อนี้จนมายั่ง จิตไปเกาะสิ่งใดนะ ก็จะไปเกิดกับสิ่งนั้นนะ ห่วงลูกห่วงหลาน อย่าไปเกิดนำอีแดงเด้ อีแดงบ่ทันมีครอบมีครัว พอมันมีครอบมีครัวก็บ่ทันได้อยากมีลูกเฮ็ดหมันอยู่ บ่อยากไปเกิดนำมันเฮ็ดจั่งใดล่ะ ไปเกิดเป็นขี้กระตือกปะนี่ หม่นอยู่ในไส้เขาอะ กินขี้เขาปะนี่ ขี้กระตือกมันกินขี้ได้แม่นบ่ ระวังเด้ ห่วงอย่าไปเกิด ห่วงหมาบักแดง มีบ่ห่วงหมาบักแดง มีอยู่เด้ ไปเห็นหลายคนเลี้ยงหมาไว้ พอจะตายไผสิเบิ่งหมาให้กูน้อ ไผสิเบิ่งแมว พอตายไปไปเกิดเป็นเห็บกัดหำหมาอยู่นะ ฮะ ไต่แง้มๆแง้มๆไปเป็นหมัดอยู่ในหำหมา จิตมันห่วงไหน มันก็ไปเกิดนำนั่นเด้ เกิดเป็นงัวก็ไปเกิดเห็บ เป็นเห็บกินงัว เห็นไหม ห่วงหมาก็ไปเห็บกินหมา เห็บมัดหมา เข้าใจบ่ หรือจั่งซั้นก็ไปเกิดเป็นลูกหมา ถ้าหมามันตั้งท้อง เหมือนเศรษฐีที่ชื่อโคสกะอาจารย์เคยเล่าให้ฟังเห็นไหม เพิ่นไป อพยพ หนีจากโรคภัยไข้เจ็บ หอบลูกจูงหลานไป ลูกก็ตายในระหว่างทางเด้ เหลือเจ้าของกับเมียจ้อยแข็งแงมาเจอหมู่บ้านหนึ่งเศรษฐีกำลังเฮ็ด ได้ยินข่าวคน หลงป่าหลงทิศหลงทางมาจากบ้านอื่นเมืองอื่นอดข้าว เศรษฐีใจบุญก็โอ้ดีใจ ได้ให้ท่านคน เดินทางมาด้วยความอดอยากเลยจัดแนวอยู่แนวกินให้กินมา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 กินข้าวเศรษฐีใจบุญ จังหวะกำลังกินข้าวอยู่เศรษฐีก็นั่งอยู่บนโต๊ะทองคำจานทองคำ มีหมาขนปุยตัวหนึ่ง เศรษฐีก็เอาอาหารพวก อาหารที่เศรษฐีกินเนี่ย น่องไก่ดีๆก็ยื่นให้มันมันก็กับกินกินน่องไก่ป๊าดกูอยากเกิดเป็นหมาเศรษฐีดิ จิตเกาะอยากเกิดเป็นหมา เห็นบ่มีว่าพวกเฮาอยากเกิดเป็นหมาเศรษฐีเป็นหมาเศรษฐีเศรษฐี หมาเศรษฐีมันกินได้กินดีกูเกิดเป็นหมาดีกว่าวะ อย่าไปคิดอย่างสั้นนะมันจอง เป็นสัตว์เนี่ยเป็นหมาเศรษฐีก็จริงแต่ พระเจ้าว่าเกิดเป็นคนทุกข์ยากอย่างดีกว่านะเพราะได้ทำบุญได้ทำบุญได้เกิดเป็นหมาหมาเศรษฐีก็ตามเป็นหมาดีขนาดไหนทำบุญไม่ได้ เกิดเป็นมนุษย์นี่เป็นชาติประเสริฐนะทำบุญได้รักษาศีลได้ประพฤติธรรมได้ แต่เกิดเป็นมนุษย์ทำบุญบ่ได้ก็ซ้ำหมาแล้ว แต่ละมื้อโลเลโลเลอยู่บ่เฮ็ดบุญเลย ก็ซ้ำกัน ใครจะบอกชาติเป็นมนุษย์นี่โชคดีที่สุด นี่ พอตายไปนะไปเกิดเป็นหมาอีหลีบัดนี่เห็นบ่ไปเกิดเป็นหมานี่เห็นไหม เป็นมนุษย์อย่าให้อยากไปเกิดเป็นสัตว์เด้อ เกิดเป็นมนุษย์แหละดีที่สุดทำดีก็ได้ทำชั่วก็ได้แต่มีโอกาสได้สั่งสมบารมี เห็นไหม แต่เป็นหมาไปเป็นหมาอุปถากพระบัดนี้ พอเป็นตายไปชาติเป็นหมาเกิดสวรรค์บัดนี้เห็นไหมหมาเกิดสวรรค์ก็ได้ได้อุปถากพระ คนเกิดเป็นหมาก็ได้ถ้าอยากเกิดเป็นหมา ระวังให้ดีเด้ อย่าเกิดเป็นนกมันอิสระบินปึ้งบินไปบินมานี่ โอ้อย่าเกิดเป็นนกเด้ ระวังให้ดีนะตายไปเกิดเป็นนกก็ทำบุญไม่ได้ ดูนกนี่มันระแวงสัตว์ด้วยกันนะ ระแวงสัตว์ด้วยกันจะจิกตีกันทำร้ายกัน ระแวงมนุษย์ กลัวอันตรายเห็นมนุษย์นี่ไว้ระแวง ขนาดมันนอนอยู่นี่คนซองไฟสายมาซองบินปึ้งออกเลย บางทีบินต่ำต้นไม้มันกลางคืนมันมืด เห็นบ่ บ่ได้มีความสุขได้เฮาเหลียวเบิ่งมันบินคืออิสระ แต่จริงๆจิตใจของสัตว์นี่ กลัวระแวง และก็หิวโหย แต่ละมื้อไปหากินหยังน้อ เบิ่งนกเดินนำหมู่ข้างทาง ตามถนนหนทาง มันบ่มีแนวกิน มันหายาก มาหายากกินข้าวนำคน นกพิราบหาเกาะกินเวลาเขาตากข้าว คนก็ไล่หนี แม่นบ่ หิว บ่ได้อิสระเด้ มันอิสระอยู่ เบิ่งคืออิสระ แต่ทุกข์ พุทธเจ้าว่าชีวิตสัตว์เดรัจฉานน่ะทุกข์ จึงเรียกว่าสัตว์ที่อยู่ในอบาย อบายภูมิ ภูมิแปลว่าที่เกิด อบายแปลว่าไม่สบาย ไม่สบาย มีนรก มีเปรต มีอสุรกาย และก็สัตว์เดรัจฉาน เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราเกิดเป็นมนุษย์โชคดีนะ มีโอกาสได้สั่งสมบุญ